หนังสือส่งเสริมการอ่าน พัฒนาจุดเน้นอ่านออกเขียนได้ เรื่อง ก๊อกน้ำกับเป็ดน้อย กาบกาบเป็ดน้อย ลอยในสระน้ำ ชอบเล่นผุดดำ ในน้ำเร็วพลัน เห็นน้ำที่ไหน ดีใจสุขสันต์ เล่นน้ำทั้งวัน แม่นั้นห่วงใย แม่ห่วงลูกรัก กลัวจักเป็นไข้ ตักเตือนเรื่อยไป ลูกไม่ใยดี เป็ดไปโรงเรียน อ่านเขียนเต็มที่ สุขสันต์เปรมปรี มีความสุขใจ เป็ดเห็นก๊อกน้ำ ชื่นฉ่ำสดใส เปิดน้ำทิ้งไว้ สุขใจเปรมปรี ครูผ่านมาเห็น เป็ดเล่นน้ำนี้ น้ำไหลล้นปรี ไม่มีสนใจ ครูบอกเป็ดน้อย เนื้อกลอยจำไว้ น้ำมีไว้ใช้ ไม่มากนะเธอ ประหยัดน้ำหน่อย อย่าปล่อยล้นเอ่อ ต่อไปอย่าเผลอ ไหลทิ้งเด็กดี ใช้น้ำให้เป็น อย่าเล่นแบบนี้ ช่วยกันเด็กดี น้ำนี้สำคัญ เราใช้ดื่มกัน ทุกถิ่นสุขสันต์ ประโยชน์สารพัน รักน้ำเร็วไว กาบกาบศิษย์รัก ตระหนักเข้าไว้ ประหยัดกันไป จำไว้เด็กดี กาบกาบคิดได้ สุขใจเหลือที่ บอกครูทันที แต่นี้ต่อไป จะเชื่อฟังครู เป็ดยิ้มสดใส ไม่เปิดน้ำไว้ ให้สิ้นเปลืองเอ่ย